สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ CBR ปี 2017 นะครับ เป็นสีขาวนะครับคันนี้ รถสวยมากนะครับ ดอกยางเหลือๆเลยนะครับ คันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ สภาพนี่ กิฟเลย เรามาดูไมล์กันดีกว่า รถวิ่งมาทั้งหมด 19,900 โลนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติด ผมจะเบิ้ลให้ฟังนะครับ เสียงท่อ สวยๆเลยครับ เครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ